เอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ โอ้โห long time no see ใช่ไหมครับ ผมหวังว่าทุกคนสบายดีมากนะครับ และวันนี้วันนี้เป็นวันที่ผมแบบตื่นเต้นมากๆ เพราะวันนี้ผมจะได้กิน Chilli Crab ครั้งแรกในชีวิตของผมปะมาดูกันว่าผมชอบอาหาร Chilli Crab ไหมอืมคิดว่าจะอร่อยนะ <laughs> โอเค มาดูกันทุกคน
สวัสดีครับจากสิงคโปร์เพื่อนๆทุกๆคน สุดท้ายผมก็ผ่านการฝึกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมไม่ได้โพสต์คลิปมา สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ สถานที่แรกที่เรามาเช็คอินกันวันนี้เป็นร้านอาหารชื่อว่าจินหวด Life Seafood ครับ ร้านอาหารนี้จะอยู่ออกมาห่าง ย่านกลางใจเมืองนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบนั่งรถเมล์หรือว่าชอบเดินจากสถานี เอ็ม อาร์ ที นิดหน่อย ก็ยังสะดวกอยู่ แต่ว่าพูดตรงๆในความคิดเห็นของผม ผมนี่ที่ตื่นสายมากวันนี้ เรียกรถ Grab สะดวกที่สุดแล้วครับ โอเค มาดูกันว่าร้านอาหารเจนหวด Life Seafood จะเป็นยังไงบ้างครับ พอดีเพื่อนของเพื่อนแนะนำร้านอาหารนี้เพื่อทาน Chilli Crab ครับ ร้านเจนหวด Life Seafood เป็นร้านขายอาหารทะเลที่สดสดเป็นๆเลยครับ มาทุกคนมาเลือกปูกันครับสำหรับ Chilli Crab ของเรา
Oh wow.
You want male or female?
Um, female?
Female ah.
Oh, because of the egg.
Yeah.
Oh wow. That's huge.
Yeah, it's good.
Thank you.
อาหารขึ้นชื่อของร้านอาหารนี้เป็นปู Golden Sauce ครับ ซอสนี้ทำมาจากฟักทองนะครับ น่ากินมากทุกคน และนอกจาก Chilli Crab เราสองคนสั่ง Claypot Hokkien Noodles มานะครับ และถ้ามีใครสนใจนี่คือเมนู lobster กับปูต่างๆนะครับ โอเคเพื่อนๆ มาดูกันว่าหน้าตาของ Chilli Crab เนี่ยจะเป็นแบบไหน ปูตัวใหญ่และดูสีน่ากินมากครับ ซอส Chilli Crab เนี่ยเขาทำมาจากน้ำต้มซุป และมีส่วนผสมกับเช่นมะเขือเทศ ไข่ พริก กระเทียม ขิง และอีกวัตถุดิบต่างๆนะครับ รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ และไม่เผ็ด พูดตรงๆสำหรับคนที่ชอบทานอาหารรสจัดและเผ็ด อาจจะเลี่ยนนิดหน่อย จริงๆ แล้วผมไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลบ่อยๆ ครับ เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์มีแต่ทะเลสาบและภูเขาครับ เพราะฉะนั้นผมไม่มี skill หรือว่าเทคนิคในการทานและแกะปูครับ มาดูกัน
Imagine posted our body when you talk about.
สิ่งที่ผมชอบคือว่ารสชาติมะเขือเทศอร่อยมากมันเหมือนความหวานของมะเขือเทศออกใน Chilli Crab นี่อืมเนื้อก็นุ่มมากและหวานด้วยครับ แต่ว่าผมไม่ทราบเป็นยังไง <laughs> ใหญ่มากทุกคน ใหญ่กว่าหน้าผมอีก <laughs>
หลังจากพยายามใช้ตะเกียบผมเริ่มเรียนรู้ละ ปูผมต้องกินกับมือเท่านั้นสะดวกขึ้นเลย
So sweet. โอเค ตอนนี้ผมถึงโรงแรมแล้วนะครับ วันนี้ Chilli Crab มารีวิวกันนิดหน่อย ผมคิดว่าอร่อยมากนะ พูดจริงรสชาติอร่อยมากแบบมันหวานหวานหน่อยจากมะเขือเทศและแบบรสชาติอูมามิก็แรงมากแบบอบอุ่นมากๆ คิดว่าถ้ากินเยอะเนาะมันอาจจะก็เลี่ยนนิดหน่อย ถ้ากินเยอะนะ <laughs> เพราะเป็นอาหารที่แบบไม่แซ่บไม่เผ็ดมากหรือว่าเปรี้ยวมากแบบนี้ไม่ใช่เนาะทุกคน ผมแบบยังไม่เคยชินกินปูนะครับ อาจจะมีคนสงสัยหรือว่าเห็นแล้วในคลิปเมื่อกี้นี้แบบมันยังไม่เคยมี skill เปิดปู <laughs> เพราะฉะนั้น <laughs> ก็ยากและกินนานนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีเป็นไรถ้ากินกับเพื่อนเราก็คุยได้เนาะและราคาเราจ่ายประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์สำหรับทุกอย่างนะครับ ตอนแรกผมตกใจ <laughs> แพง <laughs> แต่ว่าถ้าคิดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องแพงเนาะซีฟู้ดแบบที่มีคุณภาพและคุณภาพที่ดีเนาะ ถ้าผมต้องให้ rating ผมคิดว่าประมาณ แปด จาก สิบ คะแนนนะ อาหารนี้ ถ้าไปกับเพื่อน แปดจุดห้า จาก สิบ คะแนน ตอนนี้ตอนเย็นละ ใกล้จะมืดแล้ว ผมใกล้จะหิวอีกครั้งหนึ่ง <laughs> หิวอีกแล้วนะครับทุกคน ใกล้โรงแรมนี้มีร้านหนึ่งที่ shopping mall ที่ห้าง ที่ทำก๋วยเตี๋ยว hand pull ทำก๋วยเตี๋ยวเองแบบสไตล์จีนนะครับ อร่อยมาก ผมไปกินมาเมื่อวาน ผมตกใจเลย อร่อยจริงๆ และราคาก็ดี ผมพาทุกคนไปกินวันนี้อีกครั้งหนึ่งร้านนั้นนะครับก๋วยเตี๋ยว beef เนื้อมาล่า อืม โอเคปะ ไปกันครับทุกคน
พอดีโรงแรมของผมอยู่บริเวณไชน่าทาวน์และตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ ผมก็เลยได้ชมไฟสวยงามครับ ถ้าใครอยากเห็นรีวิวโรงแรมที่ผมพัก สามารถดูในคลิปตอนต่อไปครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาทานข้าวเย็นแล้วครับ อย่างป้ายโฆษณาของร้านที่เราจะไปกัน เรียกผมมากินแล้ว ผมเลือกเมนูหม่าล่า Beef Noodles ไซส์ใหญ่ large นะครับ และความหนาของเส้นที่เป็นระดับ thick ครับ
สิ่งที่ผมชอบคือว่าเส้นอะยังแข็งอยู่แบบต้องเคี้ยวนิดหน่อย และรสชาติอร่อยมากเค็มดีนะครับ แบบ หม่าล่าพริก อร่อยมากเลย เนื้อ อืม ฟินเลยครับ นุ่มมาก อุ๊ย อี อร่อยมาก โอ้โห ของหวานอร่อยที่สุดในโลก อื้อหือ ใครจะไปกินไอติมถ้ามีทุเรียนเนาะ ไอติมทุเรียน อู้ไอติมทุเรียนน่าจะอร่อย <laughs> อืม ผมต้องกินข้างนอกใช่ไหมครับ เพราะว่าในโรงแรมเขาอาจจะไม่ให้ <laughs> เพราะกลิ่นแรง อืม อันนี้เละละ ลูกนี้เละมากเลย แต่ว่ารสชาติอร่อยมาก อืม มันหวาน ขมนิดนึง อื้อหือ โอเค ไปละ ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับสำหรับชมวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ขอกดไลค์หน่อยนะครับ และถ้ายังไม่ subscribe ผมลงคลิปทุก ไม่รู้ทุกวันอะไร ผมก็แบบลงไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> แล้วถ้ามีใครอยากแชร์คลิปนี้โอ้ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ